สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดูหน้ารังต่อหลุมแต่ละรังนะครับ จะมาเปรียบเทียบกันว่า หน้ารังของแต่ละหลุมนั้นนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ดินที่เขาขุดออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมจะไปเปรียบเทียบระหว่างต่อต่อหลุมยักษ์นะครับ กับต่อเหลืองนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับผมสำหรับต่อต่อต่อหลุมยักษ์นี่เราสามารถเข้าอยู่ใกล้ๆได้นะครับ นี่นะครับ ต่อใกล้ได้แต่ว่าอันนี้ประมาณสักสามสี่เมตรนะครับ ไม่ไม่ไกลนะครับแต่ถ้าเป็นต่อเหลืองต่อที่เล็กกว่าชนิดนี้คือ คือต่อต่อชนิดเนี้ย เขาจะมาตอมนะครับเขาเขาเขาไม่ให้เข้าใกล้นะครับ ต่อชนิดค่อนข้างจะจะคือความดุอะตัวเนี้ยดุกว่า แต่ว่า เอ่อถ้าถ้าเราไม่ไปเสียงดังหรือว่าไปไปทำอะไรใกล้ๆเสียงดังเขาเนี่ยเดินเสียงดังอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ตอมนะครับ อ่ะมาแล้วครับหนึ่งตัวไปนู่นนะครับ ครับผมติดตามครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับสามรังนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรังหน้ารังต่อหลุมยักษ์นะครับ ก็จะอลังการหน่อยๆนะครับโอ้โห ผมต่อคลิป เอ่อรังที่สองเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้ารังต่อเหลืองนะครับ ดูดูว่าจะจะจะได้หนึ่งในสิบของรังนี้ไหมเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับผมหลุมนี้เป็นหลุมที่สองนะครับ เป็นต่อเหลืองนะครับ คือต้อง เข้าไปแบบเงียบๆที่สุดเลยนะครับ ครับ นี่นะครับผม ต้องเงียบที่สุดนะครับเพราะว่าต่อเหลืองไม่เหมือนกับต่อชนิดอื่นนะครับ โอ้แต่กระดินก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่เป็น หลุมที่สองนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นต่อเหลืองนะครับ เอ่อผมจะขุดวันที่ยี่สิบกันยานะครับ ติดตามครับผม ดินก็น่าจะประมาณ เอ่อ หนึ่งในสิบของ เอ่อต่อยักษ์นะครับ นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูรังที่สามกันนะครับ ครับผมหลุมนี้เป็นหลุมที่สามนะครับ เดี๋ยวต้องแอบเข้าไปใน กอกล้วยนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ต่อชนิดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลุมที่สามนะครับ หลุมนี้ถือว่าน้อยสุดนะครับ รังน้อยสุดนะครับ เพราะว่าย้ายสองรอบนะครับ โดนต่อหลุมยักษ์ กวนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องย้ายมาไว้ที่นี่นะครับห่างประมาณสักสิบกิโลครับ นี่นะครับ ครับผมก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างสาม หลุมนะครับต่อเหลืองสองหลุมนะครับ แล้วก็ต่อหลุมยักษ์หลุมหนึ่ง ครับผมต่อหลุมยักษ์ก็ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สุดยอดนะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ